เรารู้ความจริงมาอย่างหนึ่งคือ วันที่เรากลับมาหาพ่อ ย่าเราก็มา ย่าเราบอกว่าพ่อเราเป็นมะเร็ง คือเราเพิ่งมารู้วันนั้น ว่าที่ผ่านมาคือเขาปิดมาตลอด ไม่อยากให้พวกเราคิดมากกัน แต่เราก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมไม่บอก ถ้าเรารู้เราคงไม่ไปเรียนไกล ส่วนใหญ่อ่านหนังสือเองมากกว่า แต่ก็ช่างเหอะ มันทำไรไม่ได้แล้ว เช้าของอีกวัน คนขับรถพ่อ ผู้ใหญ่ และก็หมอคนนั้น ก็มาที่ห้องพ่อเราที่โรงพยาบาล หมอเข้ามาในห้องพ่อ เดินไปรอบๆห้อง สักพักก็เดินมาที่เตียงพ่อ แล้วแกก็บอกว่า ของยังอยู่อยู่เลย มันหนักมาก อยู่ที่ท้องข้างซ้าย แต่เอาออกไม่ได้ เพราะพ่อเพิ่งผ่าตัดมา ต้องรีดท้อง หมอแกก็มองๆ แล้วบอกให้ปิดผ้าม่าน ให้ไปบอกพยาบาลว่า ขอทำพิธี หมอแกก็เดินรอบห้อง อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไข่ไก่ มีแก้วน้ำ แล้วแกก็เดินไปมุมมุมห้อง มองแต่ในแก้วน้ำ แล้วก็ท่องคาถาของแก แล้วแกก็เดินมาที่ปลายเตียงพ่อ แม่เราก็ยืนมองอยู่ข้างๆหมอ สักพักหมอก็บอกให้แม่แบมือ แล้วให้ทำท่าแบบลูบๆ ประมาณลูบออกตรงท้องพ่อเบาๆ สักพักหมอแกก็เอามือล้วงไปที่ตรงก้นพ่อ แม่เราก็มองอยู่ตลอดว่าหมอทำอะไร สักพักหมอแกก็หยิบอะไรบางอย่างเป็นเม็ดเล็กๆใส่มือแม่เราแปดมัด มันคือเส้นผมที่เคลือบด้วยน้ำตาเทียน หมอก็บอกให้ตัด แม่เราก็ตัดตัด หมอแกก็ดูผ่านแก้วน้ำ แล้วก็พูดว่า พอจะมีรูปที่ทำงานของพ่อบ้างไหม จะบอกให้ว่าใครเป็นคนทำ เขาก็พูดแบบเดิมว่าเป็นคนใกล้ตัว ทะเลาะกันเรื่องเงิน เขาอิจฉา แม่เราก็เปิดรูปในโทรศัพท์พ่อให้หมอดู เป็นรูปที่ทำงานประชุมกัน หมอแกก็ดูดู สักพักก็ชี้บอก คนนี้แหละ ดูกี่ครั้งก็เป็นคนนี้ แม่เราก็ถามคนขับรถ เขาก็บอกว่า ว่าแล้วเชียว เพราะมันมีความเป็นไปได้ เพราะคนนั้นเขาเป็นลูกน้องพ่อ ขอแทนว่านายอ เขาเป็นคนบ้านเดียวกับพ่อเราด้วย ย่าเราก็มาเล่าให้ฟังว่า มิน่าล่ะ อยู่ๆ ถึงมาถามถึงอาการพ่อว่าเป็นไงบ้าง ทั้งๆที่พ่อเราไม่ได้บอกใครเลยช่วงที่รักษาตัวที่โรงพยาบาล เพิ่งมาบอกเอาตอนที่เป็นหนักมากแล้ว เพราะแกห่วงว่าจะมีใครว่าแกไม่ทำงาน ดูสิ เป็นขนาดนี้แล้วแกยังคิดแต่เรื่องงาน แล้วเรื่องที่ไปสืบมาที่เกี่ยวกับเรื่องเงิน ก็ประมาณว่า เมื่อปีที่แล้วพ่อน่าจะทำโครงการไรสักอย่าง แล้วเงินที่ทำมันเหลือ นายอก็เหมือนจะขอเงินที่เหลือ เหมือนประมาณว่าจะเก็บไว้เอง หรือว่าโกงอะเรียกง่ายๆ แต่พ่อเราเป็นหัวหน้าไง เขาไม่ยอม แล้วพ่อเราก็คงไปพูดไรให้นายอเจ็บช้ำ เลยแค้น เพราะเหมือนคนที่ทำงานก็แบบรู้กันว่า ไอ้เนี่ยมันจะเอาตังค์ นี่คือที่เขาสันนิษฐานกัน เพราะมันมีมูลอยู่ หลังจากที่หมอแกทำพิธีเสร็จ แกก็เขียนอะไรบางอย่างใส่กระดาษ แล้วให้แม่เรา เป็นตัวเลข เขียนว่า ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เขาบอกเป็นวันตายพ่อเรา ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่ สิบแปด กรกฎาคม อันนี้เรามารู้ตอนหลังแล้ว พี่เราเล่าให้ฟัง หลังจากวันนั้น พ่อก็ดีขึ้น น้ำในปอดก็น้อยลง คือดีขึ้นมาก ทุกคนเริ่มมีความหวัง หลังจากพ่อเรากินอะไรไม่ได้เลย นอกจากน้ำเปล่าและน้ำเก๊กฮวย พ่อก็บอกว่าอยากกินนั่นอยากกินนี่ แม่เราเลยถามหมอ หมอบอกกินได้ กินเลย ให้เขากินได้เลย เหมือนอาการมันดีขึ้นแล้ว แต่ช่วงนั้นคือพ่อเราเพ้อหนักมาก แต่ละเรื่องที่เพ้อมีแต่เรื่องงานทั้งนั้น บอกให้พี่เราเอาโทรศัพท์ไปให้เขา พ่อพูด เอาโทรศัพท์มาให้พ่อเร็ว เผื่อมีคนโทรมาตามพ่อไปประชุม เรียกแม่เราไปหา จับมือแม่เรา แล้วพูดว่า ขอบคุณนะที่พิมพ์งานให้ แต่ละเรื่องคืองานทั้งนั้นเลย จนวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พ่อเราก็กินนู่นนี่ปกติ แม่เราก็ดีใจที่พ่อเรากินได้ พอตกบ่ายๆ พ่อหายใจถี่ขึ้น บอกแม่เราว่าเหนื่อยจังเลย แม่เราเลยไปตามหมอ ก็เลยให้ออกซิเจนพ่อ ให้พ่อได้พักผ่อน พ่อเราก็นอน เวลาเรียกหรือไร พ่อก็ตอบสนองได้ปกติ จนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนได้มั้ง พ่อเราก็นิ่งๆไป แบบนิ่งไปเลย แม่เลยตามหมอ หมอบอกว่าน้ำเต็มปอดอีกแล้ว อาการจากที่ดีๆตอนแรกคือไปหมดแล้ว หมอพูดหันมาถามแม่ว่า คนไข้ยังห่วงอะไรอีกไหม แม่บอกยังมีลูกคนเล็กจะกลับมาอาทิตย์หน้า หมอบอกว่าถ้าอาทิตย์หน้าคงจะไม่ทัน หมอคงช่วยได้ในระยะเวลาที่จำกัด หมอบอกให้ทำใจ แล้ววันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ตอนเที่ยงเที่ยง แม่เราก็โทรมาบอกให้เรากลับบ้านเลยพรุ่งนี้ ตอนนั้นเราก็คิดไว้แล้วว่าต้องมีอะไร แต่ก็พยายามไม่คิดมาก เพราะเหมือนครั้งที่แล้วแม่ก็โทรมาแบบนี้ แต่ก็ไม่มีอะไร เราก็เลยไม่ได้ถามอะไรไป เวลาประมาณสองทุ่ม เราก็โทรไปถามแม่ว่า เอากระเป๋าอะไรไปดี เราเลยถามไปว่า พ่อเป็นไงบ้าง แม่ก็เริ่มอึกอัก แล้วก็ร้อง แม่บอกเราว่า มาดูพรุ่งนี้เลยลูก รีบๆกลับมา มาดูพ่อ เหลือแค่เราคนเดียวแล้วลูก รอแค่เราแล้วลูก เราอึ้งมาก ภาพในหนังช่องเจ็ด ฉายเข้ามาในความคิด ทุกอย่างมันตีกันไปหมด ไม่อยากจะเชื่อ ภาวนาขอให้สิ่งที่แม่พูดเป็นเรื่องล้อเล่น แต่ไม่ ยังไงความจริงก็คือความจริง แม่ร้อง เราร้อง ทุกคนในห้องก็ร้อง เราวางสายจากแม่ไป ใช้ความคิดกับตัวเองไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แม่เราโทรกลับมาตอนประมาณสองทุ่มกว่าๆ บอกให้เราพูดกับพ่อ พูดกับพ่อหน่อยนะ แต่พ่อพูดไม่ได้นะลูก เราก็พูดยาวเลย พูดทุกอย่างที่อยากพูด บอกว่าให้รอเราก่อน ไหนบอกจะรอไง ยังไม่ได้เป็นทันตะให้เห็นเลย ยังไม่ได้เจอกันเลย พ่อบอกว่าจะเจอเราก่อน พ่อบอกจะไม่เป็นอะไรไม่ใช่หรอ พอพูดจบ แม่ก็บอกว่า พรุ่งนี้รีบมาดูพ่อนะ เราต้องยอมรับความจริงนะลูก เป็นประโยคที่เราอยากจะเอามีดมากรีดหน้าตัวเองเลย ระหว่างนั้นเราก็คุยเฟซกับพี่เรา ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ตอนแรกมันยังดีๆไม่ใช่หรอ มันไม่มีโอกาสหายแล้วหรอ ประมาณสามทุ่มสิบห้าได้ พี่เราบอกว่า พ่อเสียแล้วนะ เสียหลังจากแกพูดจบ เราช็อกมาก เหมือนจะเป็นบ้าไปแล้วตอนนั้น หายใจไม่ออก ไม่อยากจะเชื่อ เรากลับไปถึงบ้านวันพุธที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม คือวันนั้นก็ยังทำอะไรกับศพพ่อไม่ได้ เพราะเป็นวันพุธ ก็ต้องรอพรุ่งนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึงจะเคลื่อนศพได้ พ่อเคยพูดไว้ว่าถ้าแกเป็นอะไรไป ให้เอาแกกลับบ้านที่อยู่ต่างจังหวัด แม่เราก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนก่อนพ่อจะเสีย แม่ให้ยายเอาดวงพ่อไปดูอีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่าหมอคนนั้นบอกดูไม่ได้ เพราะพ่อเกิดวันพุธ แม่เราเลยเอาดวงแม่ไปดูแทน หมอแกก็บอกว่ามีวิธีคือให้แม่ไปสวดบทสวดที่ต้นไม้ หนึ่ง คือพ่อจะรอด สอง คือพ่อจะไปเร็วกว่าเดิม ให้วัดดวงเอา แม่เราก็เลยเสี่ยง ก็ตามที่หมอบอก แม่บอกหลังจากวางสายจากเรา แม่ก็ลงไปทำ พอขึ้นมาสักแป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆ พ่อก็ไปเลย มันเร็วมาก เร็วจนน่าตกใจ บวกกับคนขับรถพ่อเรา ก็ขับรถไปตามหมอคนนั้นที่เคยมาแก้ให้พ่อเรา ไปหาถึงบ้าน เจอแต่แม่ของหมอ เขาบอกว่าหมอคนนั้นไม่อยู่ ไปมาเลตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คือแบบเราคิดว่ามันคงถึงคราวแล้ว มันคงลิขิตมาแล้วให้เป็นแบบนี้จริงๆ